อาจจะเดี๋ยวเราจะมาขุดไอ้นี่ไปกิน เพราะว่าถ้าไม่กินมันก็จะแก่เห็นไหมพอมันหนาวมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้กินรอบสองแล้วนะ ที่รอบแรกมามันยังเล็กๆอยู่เลย แล้วก็อันนี้ เราก็จะเอาดินถมไว้แบบนี้นี่ เราต้องขุด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันหักมัน ว้าว อวบเลย ยังอวบ เห็นไหมเราขุดออกมาเราหักไปเลยมันหักอะ อันนี้ต้นนี้อวบมากเสียดาย แล้วมันหัก นี่ ยังอวบเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเอาเห็นไหมเราขุดมา ขุดดูดิ ไปขุดโดนหน่อน้อยมัน หน่อน้อยๆเดี๋ยวนะ เราก็จะขุดออกมาอีก ขุดโดนหน่อน้อยๆมันนะ นี่ขุดแบบนี้ ดูยังอวบเลยอะดูดิ โอ้ อ๋อที่เรา ขุดออกมา นี่ ที่ไอยอดเล็กๆมัน ยังอ่อนๆอยู่เลยว้าย นี่ได้อยู่ อวบมาก อันนี้ได้กินเรื่อยๆนะ แล้วก็กบดินให้สูง กบดินให้สูงก็ได้กินเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่ยาวเร็ว ไม่ถึงมันยาวมันก็จะอวบไง เนี่ยอันนี้ก็จะเอาไปเลยเอาไปไหม เอาไปแหละ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็ ถ้าปล่อยไว้มันก็จะแบบว่า แก่เนาะ กว่าเราจะกลับมาอีกรอบนึงอะ นี่เลยจ้า โอ้หน่อไม้นางดิน <laughs> หน่อไม้นางดิน อันนี้เรารอบที่แล้วที่เรา ขุดไปจ้ะ เห็นไหม สวยงามจ้า เอาหน่อนี้อีกหน่อหนึ่ง นี่หน่อนางดินสวยๆอวบๆเลยจ้า สวยงาม อวบมาก เอาแหละ หน่อน้อย นี่ ที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไม่หมด ไปเอาอีก จะเอาตรงนี้อีก เดี๋ยวก็เอาหน่อนี้ก่อน นี่ นี่จ้ะ สวยงาม นี่ จุ่มนี่ให้หมด หน่อนางดิน นี่เอาไปให้หมดเลย สวยงาม หมดแล้ว ได้แค่นี้ โอ้ย พอได้กินอยู่นะ อันนี้รอบแรกได้ไปสี่ห้าหน่อ รอบสองนี่คือได้หลายหน่อเลย เดี๋ยวเราก็กลบดินไว้แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาอีก เขาจะได้หน่ออวบๆ สวยๆ นี่ นี่ หน่ออวบๆ สวยๆ แบบนี้เลย สวยงามมาก ผลงานวันนี้เลย อันนี้ <laughs> เก็บรอบสองละ นี่ คือยังอวบอะ สวย อันนี้ก็ดอกหอมเก็บไปผัดนะจ๊ะ ดอกหอมเอาไปผัดใส่เครื่องในไก่นะ ใส่ไตไก่ ใส่กึน อันนี้จะเอาไปลวกนี่ ลวก แล้วตัดตรงนี้ไปลวกไปผัดได้ ลวกก็แซ่บหวานแฮง โอ้ หน่อนี่ยังอวบเลย